สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็จะมาเรียนในธรรมบทภาคที่ 6 สำหรับนักเรียนชั้นประโยคปท.3 เป็นการแปลโดยพยัญชนะครั้งที่ 1 เรื่องโพธิราชกุมาร ขอให้นักศึกษาเปิดหนังสือไปที่หน้า 3 เริ่มตั้งแต่อตีเตกิระอเนกสตามนุสสาเป็นต้นไป เป็นการแปลโดยพยัญชนะยกศัพท์กิระได้ยินว่าอตีเตในการอันเป็นไปล่วงแล้ว มนุษย์สาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายอเนกสตา มีร้อยมิใช่หนึ่ง ปักขันติงสุแล่นไปแล้วสมุททัง สู่ทะเล นาวายะด้วยเรือมหติยาลำใหญ่ก็คือเล่นเรือไปสู่สมุทรนะครับ นาวาอันว่าเรือพิชิ แตกแล้วสมุททมัชเช ในท่ามกลางแห่งทะเล ชายปฏิกาอันว่าเมียและผัวทั้งหลายทเวสอง ข้าเหตวาจับแล้วพละกังซึ่งแผ่นกระดานเอกังแผ่นหนึ่ง ปาวิสิงสุเข้าไปแล้วอันตรทีปะกังสู่ระหว่างแห่งเกาะลึกมนุษย์สาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายสัพเพทั้งปวงเสสาผู้เหลือลง เสสาที่เหลือ มะริงสุตายแล้วตัทธะสมุททมัชเช เอวะในท่ามกลางแห่งทะเลนั้นนั่นเทียวขึ้นสมุททมัชเชเข้ามานะครับปณะก็ มหาสกุณะสังโฆ อันว่าฝูงแห่งนกใหญ่วาสติย่อมอยู่ ตาสมิงโขทีปะเก บนเกาะเล็กนั้นแล ทีปะเกแปลว่าเกาะเล็กนะครับเต ทาเวชายะปฏิกาขึ้นมานะครับ อ่านว่าเมียและผัวทั้งหลายสองเหล่านั้นอทิสวา ไม่เห็นแล้วขาที่ตับพระกัง ซึ่งวัตถุอันอันตนพึงเคี้ยวกินอันอย่างอื่นฉาตัดชัตตาเป็นผู้อันความหิวแผดเผาแล้วหุตวาเป็นขึ้นมานะครับปะจิตวาเผาแล้วสกุนันทกานิซึ่งไข่แห่งนกทั้งหลายอังคาเรที่ฐานเพลิง ขาทิงสุเคี้ยวกินแล้วเตสุสกุนันทเกสุขึ้นมานะครับครั้นเมื่อไข่แห่งนกทั้งหลายเหล่านั้นอัปปโหนเตสุไม่เพียงพออยู่ขยตวาจับแล้วสกุนัชฉาเป ซึ่งลูกแห่งนกทั้งหลายปจิตวาปิ้งแล้วขาทิงสุเคี้ยวกินแล้วเตสุสกุนัชฉาเปสุขึ้นมานะครับครั้นเมื่อลูกแห่งนกทั้งหลายเหล่านั้นอัปปโหนเตสุไม่เพียงพออยู่ ขเหตวาจับแล้วสกุเนซึ่งนกทั้งหลายขาติงสุเคี้ยวกินแล้วเตทเวชายปฏิกาขึ้นมานะครับอ่านว่าเมียและผัวทั้งหลายสองเหล่านั้นขาทิงสุเอวะเคี้ยวกินแล้วนั่นเทียวเอวังอย่างนี้ปฐมวเยปิแม้ในปฐมวัยมัชฌิมวเยปิแม้ในมัชฌิมวัยปัจฉิมวเยปิแม้ในปัจฉิมวัยณอาปัจจิงสุไม่ถึงทั่วแล้วอัปปมาทังซึ่งความไม่ประมาทวะเยในวัยเอกัสมิงปิแม้หนึ่งจะอหนึ่งเนสังชายปฏิกานังขึ้นมานะครับแห่งเมียและผัวทั้งหลายเหล่านั้นหนาเอโกปิชโน อ่านว่าชนแม้คนหนึ่งณอาปัจฉิไม่ถึงทั่วแล้วอัปปมาทังซึ่งความไม่ประมาทสถานว่าพระศาสดาทัสเสตวาครั้นทรงแสดงแล้วปุพพกรรมังซึ่งบุพกรรมตัสสะราชกุมารสะของพระราชกุมารนั้นอีทางนี้วัตวาตรัสแล้วว่าอยู่หน้าต่อไปนะครับกุมาระดูก่อนพระกุมารสเจหิก็ท่าว่าตะวังนั้นว่าพระองค์สัตทิงกับภริยายะด้วยภริยาอาปัจฉิสะจักทรงถึงทั่วแล้วอัปปมาทังซึ่งความไม่ประมาทวะเยในวัยเอกสมังปิแม้หนึ่งตะทาในการนั้นไซปุตโตวาอันว่าพระโอรสหรือทีตาวาหรือว่าอันว่าพระธิดาอุปชัยยะพึงประสูติวะเยในวัยเอกสมิงปิแม้หนึ่งสะเจปนะก็ท่าว่าโว แห่งพระองค์ทั้งหลายหนาเอโกปุคโลอันว่าบุคคลคนหนึ่งอันว่าบุคคลแม้คนหนึ่ง อัปปมัตโตเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วอภาวิสะจักได้เป็นแล้วไส ลงสะสาหมดกาลาติปตินะครับปุตโตวาอันว่าบุตรหรือตีตาวาหรือว่าอันว่าพระธิดาปฏิจจะอาศัยแล้วตั้งอัปปมัตตะปุคลังซึ่งบุคคลผู้ไม่ประมาทแล้วนั้นขึ้นมานะครับอุปัจจิสะจักเกิดขึ้นแล้วกุมาระดูก่อนพระกุมารหิจริงอยู่อัตตาอ่านว่าตนปุคเลนะอันบุคคลมัญญมาเนนะผู้สำคัญอยู่อัตตานังซึ่งตนปิยังว่าเป็นที่รักอัปปมัตเตนะผู้ไม่ประมาทแล้ววเยสุในวัยทั้งหลายตีสุปิแม้สามรักขิตาโพ พึงรักษาอัตตาอันว่าตนขึ้นมานะครับปุคเลนะอันบุคคลอสักโกนเตนะผู้ไม่อาจอยู่เอวังอย่างนั้นรักกิตาโพเอวะพึงรักษานั่นเทียวเอกะวเยปิแม้ในวัยหนึ่งอิติดังนี้นี่คือวัตวาที่ขึ้นมาครั้งแรกนะครับอาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งคาถาอิติว่าเจหากว่าอัตตานังบวกเจนะครับเจหากว่าปุคโลอันว่าบุคคลชัญญาพึงรู้อัตตานังซึ่งตนปิยังว่าเป็นที่รักไสชัญญาตัวนี้มาจากยาธาตุหรือชาธาตุในความรู้นะครับบวกด้วยอายะแปลงอายะเป็นอานะครับหมวดสัตตมีนะครับโสบุคโลนว่าบุคคลนั้นขึ้นมานะครับรักไขยะพึงรักษานางอัตตานังซึ่งตนนั้นกัตตวากระทำขึ้นมานะครับสุรักขิตังให้เป็นตนอันตนรักษาดีแล้วปันดิโตอันว่าบัณฑิตปฏิชักไขยะพึงประคองอัตตานังขึ้นมานะครับอัตตานังซึ่งตนตินนังยามานังตัดบทเป็นตินนางบวกอัญญตรังนะครับแห่งยามทั้งหลายสามหนาอัญญตรังยามังตลอดยามใดยามหนึ่งอิติดังนี้นะครับเป็นจำนวนที่รวมกันอยู่แล้วดึงออกมาจึงต้องใส่คำว่าหนาเข้าไปนะครับสัทธาอันว่าพระศาสดาทัสเสติย่อมทรงแสดงกัตตวากระทำตินนางวยานังแห่งวัยทั้งหลายสามหนาวะยังซึ่งวัยอัญญตรังวัยใดวัยหนึ่งยามังอิติให้ชื่อว่ายามอิติดังนี้นะครับยามังให้ชื่อว่ายามอิติดังนี้ปะเท ในบทนะครับขึ้นมานะครับอิทะปะเทนะครับปะเท ในบทอิติว่ายามังอิติดังนี้ตัทธะนี่ในบทว่านะปะเทในบทว่ายามังอิติดังนี้นะครับตัทธะคาถายังขึ้นมานะครับในพระคาถานั้นอัตโนธัมมิสรตายะจะเอวะเพราะความที่แห่งพระองค์ทรงเป็นใหญ่ในธรรมด้วยนั่นเทียวอัตโนเทศนะกุศลตายะเพราะความที่แห่งพระองค์เป็นผู้ฉลาดในเทศนาด้วยตัสมาเพราะเหตุนั้นอัตโถอันว่าเนื้อความเอทะตัดบทเป็นเอวังบวกกับเอทะนะครับเอทะคาถายังในพระคาถานี้บัณฑิเตนะขึ้นมานะครับอันบัณฑิตเวทิตัพโพพึงทราบเอวังอย่างนี้อิติว่าอยู่หน้าต่อไปนะครับสเจท่าว่าบัณฑิโตนว่าบัณฑิตชานยะพึงรู้อัตตานังซึ่งตนปิยังว่าเป็นที่รักไสรักไขยะพึงรักษานางอัตตานังซึ่งตนนั้นกัตตวากระทำขึ้นมานะครับสุรกิตังให้เป็นตนอันตนรักษาดีแล้วคือว่าไขเข้ามานะครับเป็นประโยคไขโสอัตตาขึ้นมานะครับโสอัตตาอันว่าตนนั้นสุรกิโต เป็นตนรักษาดีแล้วโหติย่อมเป็นยะถาโดยประการใดรักไขยะพึงรักษาตังอัตตานังตัดบทเป็นเอวังบอกตังนะครับซึ่งตนนั้นเอวังโดยประการนั้นตัทธะอัตตรักขณะชเนสุดึงมานะครับในชนผู้รักษาซึ่งตนทั้งหลายเหล่านั้นหนาสเจท่าว่าอัตตรักขะกะชโนขึ้นมานะครับอันว่าชนผู้รักษาซึ่งตนขีอีเป็นคฤหัสถ์สมาโนมีอยู่จินเตตวานะครับจินเตตวาขึ้นมาตรงนี้นะครับจินเตตวาคิดแล้วอิติว่าอาหังนั้นว่าเรารักกิจสามิจักรักษาอัตตานังซึ่งตนอิติดังนี้ปวิสิตวาเข้าไปแล้วคับพังสู่ห้องสุสังวุตังอันบุคคลระวังดีแล้วปาสาทะตะเลบนพื้นแห่งปราสาทอุปริในเบื้องบนสัมปันนรักโขเป็นผู้มีการรักษาอันถึงพร้อมแล้วอุตวาเป็นวสันโตปีอยู่อยู่ก็ดีอปีตัวนี้แปลว่าก็ดีนะครับปัปปชิโตเป็นบรรพชิตอุตวาเป็นวิอรันโตปีอยู่อยู่เลเนในถ้ำปิทะอิตะทวาระวาตะปานีอันมีประตูและหน้าต่างอันบุคคลปิดแล้วสุสังวุเต อันบุคคลระวังดีแล้วก็ดีปิตัวนี้นะครับทวาระแปลว่าประตูวาตะปานะแปลว่าหน้าต่างนะครับณรักขติเอวะชื่อว่าย่อมไม่รักษาอัตตานังซึ่งตนเอวะนั่นเทียวที่ใส่คำว่าชื่อว่าเข้าไปนะครับเพราะข้างหน้านี้มีศัพท์อยู่ในคาถานะครับแล้วก็พอมาเป็นในแก้อาก็ต้องแปลว่าชื่อว่าเข้ามานะครับปณะส่วนว่าอัตตรักขกะชโนขึ้นมานะครับอ่านว่าชนผู้รักษาซึ่งตนขี้อีเป็นคฤหัสถ์สมาโนมีอยู่กะโรนโตกระทำอยู่ปุญญานิซึ่งบุญทั้งหลายทานะศีลาทีนี้มีทานและศีลเป็นต้นยะถาพลังตามกำลังวาปณะก็หรือว่าปัปปชิโตเป็นบรรพชิตสมาโนมีอยู่ขึ้นมานะครับอาปัจชันโตถึงทั่วอยู่อุสุกังซึ่งความขวัญขวายวัตตัปปฏิวัตตะปริยัติมนสิกาเรสุในวัดและวัดตอบและปริยัติและมนสิการทั้งหลายรักตินามะชื่อว่าย่อมรักษาอัตตานังซึ่งตนบัณฑิตะปุริโสอันว่าบุรุษผู้เป็นบัณฑิตอะสกโกนโตไม่อาจอยู่กาตุงเพื่ออันกระทำเอวังอย่างนี้ขึ้นกาตุงมานะครับวเยสุในวัยทั้งหลายตีสุสามปฏิชักคติเอวะย่อมประคับประคองอัตตานังซึ่งตนเอวะนั่นเทียววเยในวัยอัญญตรัสมิงปีแม้ในวัยใดวัยหนึ่งสเจหิก็ถ้าว่าอัตตรักขกะชโนขึ้นมานะครับอันว่าชนผู้รักษาซึ่งตนขี้ภูโตผู้เป็นคฤหัสถ์เป็นแล้วนาสโกติย่อมไม่อาจกาตุงเพื่ออันกระทำกุศลังซึ่งกุศลปะธรรมวเย ขิตตาปสุตตายะขึ้นอัตโนมานะครับเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้ขวนขวายแล้วในการเล่นในปฐมวัยไสกุสลังอันว่ากุศลเตนะบุคเลนะอันบุคคลผู้รักษาซึ่งตนนั้นอปมัตเตนะเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วหุตวาเป็นกาตพังพึงกระทำมัชฌิมวเยในมัชฌิมวัยสะเจท่าว่าอัตตรักขกะชโนขึ้นมานะครับอันว่าชนผู้รักษาซึ่งตนโปเสนโตเลี้ยงดูอยู่ปุตตะทารังซึ่งลูกและเมียนะสโกติย่อมไม่อาจกาตุงเพื่ออันกระทำกุศลังซึ่งกุศลมัชฌิมวเยในมัชฌิมวัยไสกุศลังอันว่ากุศลขึ้นมานะครับเตนะอัตตรักขเกนะอันชนผู้รักษาซึ่งตนนั้นกาตพังพึงกระทำปัจฉิมวเยในปัจฉิมวัยเอวะนั่นเทียวเอวังปิภาเวแม้ครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นสันเตมีอยู่เอวังอยู่ในเลขไหนก็นิยมแปลเช่นนี้นะครับอัตตาอันว่าตนปฏิชักขิโตวะเป็นตนอันชนผู้รักษาซึ่งตนนั้นประคองแล้วเทียวโหติย่อมเป็นนะครับเตนะตัวนี้ดึงบาลีว่าอัตตรักขกะชเนนะเข้ามานะครับโหติย่อมเป็นเข้าไปนะครับปนะแต่ว่าตัสสะขึ้นมานะครับตัสสะอัตตรักขกะชนะสะเมื่อชนผู้รักษาซึ่งตนนั้นอกโรนตัสสะไม่กระทำอยู่เอวังอย่างนี้ประโยคแทรกเข้ามานะครับอัตตาว่าตนปิโยนามะชื่อว่าเป็นตนเป็นที่รักโหติย่อมเป็นนะหาไม่ได้โสอัตตรักขกะชโนขึ้นมานะครับอ่านว่าบุคคลผู้รักษาซึ่งตนนั้นกโรติย่อมกระทำนางอัตตานังซึ่งตนนั้นอปายะปรายนังเอวะให้เป็นตนมีอบายเป็นที่ไปในเบื้องหน้านั่นเทียวนี่ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจอีกประโยคหนึ่งนะครับ ก็ขอให้นักศึกษาได้ไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งในครั้งต่อไปในวันนี้ก็ขอลานักศึกษาทุกท่านไปก่อนขอนักศึกษาทุกท่านจงเป็นผู้มีความสุขความเจริญในธรรมทุกคนเทอญ